ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ เพื่อนๆและลูกค้าที่ส่ง GRID TIE มาซ่อมนะครับ ผมพยายามเน้นย้ำเสมอว่า ให้แพ็คตัว พัสดุเนี่ยให้ ดีๆหน่อยนึงนะครับ อันนี้ลูกค้าท่านเนี้ย ก็อันนี้เป็นลูกค้าประจำเนาะส่งมาซ่อมอยู่บ่อยๆนะครับ จากจังหวัด อยุธยา ก็เนี่ยนะครับ มัน คือลูกค้าแพ็คมาไม่ดี มันจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย อันนี้หลุดแล้ว เหลือแค่นี้เอง นะครับ คือ ถ้ามันหลุดเนี่ยตัวสินค้าไอ้ตัวพัสดุด้านในมันอาจจะสูญหายได้เนาะ เนี่ยอีกนิดเดียวก็หลุดแล้วนะครับ เวลาแพ็คส่งมาก็แพ็คแน่นหนาหน่อยนึง นะครับ เพราะแปะสกอตเทปมาแค่จุดนี้ แปะมาแค่ตรงนี้มันไม่อยู่นะฮะ เวลาขนส่งเขาวางทับกันเขาโยนบ้างอะไรบ้างนะ ถ้าสกอตเทปขาดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ตัว วัสดุด้านในมันจะหลุดออกมาได้นะ ครับ ก็แจ้งไปยังลูกค้าทุกๆท่านเลยนะ ที่ จะส่งมาซ่อมนะครับ แพ็คแน่นหนาหน่อยนึง เพราะว่าภายในเนี่ย บางทีบางท่านมาไม่ได้ซับกันกระแทกอะไรเงี้ยนะ ก็ขนส่งโยน เสียหายนะฮะ โยนกระแทกเสียหาย ตัวนี้เขามีลูกค้าเขามีไอตัวฟองน้ำกันกระแทก ของเดิมของ GRID TIE ก็มันก็ช่วย ลดความเสียหายได้นะครับ แต่ว่าแพ็คกล่องไม่ดีเนาะ อันนี้อาการ error ไม่ run ลูกค้าน่าจะเคยส่งมาซ่อมแล้วตัวนี้เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำเลยเจ้านี้ส่งมา ซ่อมมีปัญหาก็ใช้บริการตลอดนะครับ สำหรับเจ้านี้อาการ error ไม่ run นะตัวนี้นะก็เดี๋ยวแกะตัวเช็คดู ครับตัวเครื่องก็มี MOSFET ช็อตนะครับ แล้วก็ฟิวส์ขาด นี่นะ MOSFET 2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ วัดสัญญาณ รูปคลื่นที่ MOSFET นะครับ ถ้าปกติก็เดี๋ยวทดลอง run เครื่องดู ครับก็เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง 4 ตัว สัญญาณปกติ นะครับ แต่ ตัวนี้ MOSFET ตัวนี้ค่า duty cycle ผิดปกติ นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะ ค่า duty cycle อยู่บวก 42 ลบ 57 นี่นะครับ บวก 42 ลบ 57 นะ เดี๋ยวผมจะลองวัดตัวอื่น เทียบ ให้ดูนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ค่า duty cycle อยู่ที่ 45 บวก 45 ลบ 54 อันนี้ปกติ นะครับ ส่วน ตัวนี้ไม่ปกติ ถามว่า มันทำงานได้ไหม ทำงานได้นะครับ แต่ว่า อาจจะมีปัญหาได้นะ เพราะว่าค่า duty cycle มันไม่ปกติ มันไม่เท่ากับตัวอื่น ก็เดี๋ยวต้องทำการตรวจเช็คก่อนว่า อุปกรณ์ตัวเล็กเนี่ย บริเวณ MOSFET น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่มีปัญหานะครับ ครับก็ตรวจเช็ค พบว่าไดโอด 4148 ตัวนี้มีปัญหาน่าจะ leak นะครับ ยิ่งร้อน ค่า duty cycle ยิ่งผิดปกตินะฮะ นี่นะครับ ตัวที่มีปัญหาตัวที่ถอดออกมา เดี๋ยวผมลองวัด สัญญาณให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ค่า duty cycle ปกตินะ อยู่ที่ประมาณ 45 ทับ 55 เนาะ 45 ทับ 55 ตัวนี้นะครับที่มีความผิดปกติ ตอนนี้ปกติแล้ว เห็นไหมครับ ค่า duty cycle อยู่ที่ 45 ทับ 55 ราวๆ 55 นะฮะ อันนี้คือปกตินะครับ เดี๋ยวเทียบตัวอื่น ให้ดูด้วย นี่นะครับ 45 ทับ 5 ราวๆ 45 ทับ บวก 45 ลบ 55 นะครับ ก็ตอนนี้ค่า duty cycle ปกติแล้วสัญญาณปกติทั้ง 4 ตัวแล้ว ก็ทดลองรันเบื้องต้นดู แรงดัน DC 42 โวลต์ ลิมิตกระแสไว้ที่ 3 แอมป์ ถ้าตัว grid tie ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ 100 วัตต์ ตอนนี้เริ่มรันแล้วนะครับ105 วัตต์สูงสุดนะครับ โอเค ตัว grid tie อินเวอร์เตอร์สามารถรันได้ปกตินะครับ สาเหตุ ที่ ต้นเหตุที่ทำให้ MOSFET ช็อตในครั้งนี้ก็ผมคาดว่าน่าจะเป็นที่ไดโอดตัวนี้แหละ นะครับ เพราะว่ามันยิ่งร้อนเนี่ยค่า duty cycle ด้านบวกก็ยิ่งลดลงนะครับ เวลาเครื่องทำงานเนี่ยภายในเครื่องร้อนก็มีผลเยอะเลย นะฮะทำให้ค่า duty cycle มันเพี้ยน เพราะว่าไอตัวไดโอดมันอาจจะ leak นะครับยิ่งร้อนยิ่ง leak เยอะ ตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วนะครับ เครื่องรันได้ปกติ ก็เดี๋ยวประกอบเครื่อง แล้วก็ทดลองรันที่กำลังวัตต์สูงๆครับก็ประกอบแล้วมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆ ใช้กระแส 13 แอมป์แรงดัน DC ที่ 42 โวลต์ ถ้าตัวเครื่องทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ 400 วัตต์350 360 400 วัตต์ ประมาณนี้ ครับตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับผลิตไฟได้อยู่ที่ ราว 400 วัตต์ ครับ GRID TIE อินเวอร์เตอร์ตัวนี้อาการ error ไม่ run สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดต้นเหตุน่าจะเป็นที่ไดโอด 4148 มันมีอาการ leak ทำให้ค่า duty cycle ของ MOSFET ผิดปกตินะครับ ก็เลยทำให้ MOSFET ช็อต เกิดอาการ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ก็เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ เปลี่ยน MOSFET 2ตัวเปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยนไดโอด 4148 ตอนนี้ตัวเครื่อง ทำงานได้ปกติ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ